ขอมา teach ทุกคน small techniques ในการร้องเพลงค่ะ ว้าวก็เลยอย่างนี้สิ ให้ได้อย่างนี้สิ เสให้ได้อย่างนี้เส เสคือมันจะต้องแบบเออ why ทำไมที่ทุกคนจำได้เพราะเสียงหวายแหบมากกว่า คือเราเข้าใจแล้วที่ทุกคนพูดเมื่อก่อนเนี่ย นี่คือคำลา จากเธอใช่ไหม ที่พูดออกมา ว่าจะเสียใจ Hey guys, it's me WAII นะคะ Welcome back to WAII SHE Vlog. วันนี้ขอมา teach ทุกคน small techniques ในการร้องเพลงค่ะ ที่จริงแล้วอะหวายว่าที่ทุกคนจำได้เพราะเสียงหวายแหบมากกว่า คือเป็นคนที่เวลาร้องเพลงอะมันจะมี ความ raspy นิดนึงตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ แต่ว่าอีกอย่างที่ทำให้ทุกคนจำได้ก็คือร้องไม่ชัดนิดนึง คือต้องอธิบายทุกคนฟังก่อนว่าอันนั้นน่ะเราไม่ได้ตั้งใจนะมันคือเราเอง แต่ว่ามันกลายเป็นสไตล์ของเราเราเลยรู้สึกว่าอะวันนี้เราขอมาลองโชว์ให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง แต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นคุณครูนักร้องหรืออะไรยังไงนะไม่ใช่ vocal coach นะคะ นอกจากแหบแล้วเราว่าเสียงเราเป็นคนที่มันไม่ได้หนีบนะแต่มันอาจจะขึ้นจมูกนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ทั้งเวลาพูดอะบางทีอะก็คือถ้าไม่แหบก็คือเสียงขึ้นจมูกนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนจำได้ว่าเป็นเราอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาเทียบกันดูนะคะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเพลงแรกอะ กับตอนนี้เรายังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะคะ ปะปะเพลงนี้ทุกคนต้องรู้จักนะคะ แต่ว่าสมัยนี้ก็อาจจะไม่รู้จัก <laughs> โอเค เนี่ยสูงนะเสียงสูงนะมาเดี๋ยวลองลองให้เพื่อนๆทางบ้านดูกันดีกว่าว่ามันเหมือนเดิมไหมว้าวก็เลยอย่างนี้สิให้ได้อย่างนี้สิ จะบอกว่ามันยังเช้าอยู่สำหรับหวายสิไม่ได้นะคะนั่นแหละใส่ inner ร้องได้เพลงพี่ทุกเพลงถ้าแค่ต้องใส่ inner เอาจริงมันมีแค่นี้เลยเธอมันไม่ได้ เห็นปะมันจะต้องมีแบบ เสให้ได้อย่างนี้เส เสเสคือมันจะต้องแบบเออ why ทำไมแต่แทนที่จะแบบว่าพูดว่า huh or why ก็แบบอย่างนี้สิอย่างนี้สิอะไรประมาณนี้นะคะตอนนี้ทุกผู้ชมทางบ้านบอกว่าพี่หวายใจเย็นใจเย็น ก็พยายามอธิบายให้ทุกคนฟังนะให้ดีที่สุดเดี๋ยวเราไปเพลงที่สองกันเลยดีกว่านะคะเสียใจแต่ไม่แคร์ค่ะ เพลงนี้แตกต่างจากตกหลุมรักค่อนข้างที่จะ อาร์ แอนด์ บี แบบผสมผสานกับป๊อปก็จริงแต่ อาร์ แอนด์ บี มากๆแล้วก็เพลงตกหลุมรักอ่ะมันใช้ energy เยอะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะทำได้ไหม เออ เนี่ย ad-lib แบบเนี้ย ad-lib แบบเนี้ย <laughs> เท่านั้น โอ้ เสียงมาจากไหนก่อนเมื่อกี้เสียงยังไม่มาเลย ถ้าใครอยากลอง ad-lib เป็น หรือว่า improvise แบบเมื่อกี้ได้ แนะนำให้ฟังเพลง อาร์ แอนด์ บี เยอะๆ คือเราเป็นคนที่ชอบฟังเพลง อาร์ แอนด์ บี ตลอดเวลา แล้วเราก็จะเก็บพวกลูก ad-lib ของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็จำไว้ว่าโน้ตของ ad-lib แต่ละโน้ตอะตัวไหนลงตัวกัน แล้วก็เข้าเอ่อทูนกับคีย์เพลงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะเน้นเป็น way นี้เอานะ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่ขี้อายมาก เหมือนแบบถ้า ไม่ได้มีใครบอกให้ ad-lib ตรงเนี้ยเราจะไม่ ad-lib เลย พอเราได้มาเรียนรู้จากพี่ๆหลายคนในวงการอะเราแค่ต้องเหมือนใส่ไปหมดไม่ไม่ผิดมันไม่มีผิดหรือถูก ถ้าเป็น ad-lib หรือการ improvise แค่นั้นเลยทุกคน เนี่ยมันจะมีลูกแบบจึงจึงครั้งมันจะต้องบอกว่า <laughs> คือเราเข้าใจแล้วที่ทุกคนพูดเมื่อก่อนเนี่ยสังเกตได้เยอะมากว่าเมื่อก่อนเนี่ยหวายจะติดเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรไถ่โน้ตเหมือนแบบเอออย่างเงี้ยแบบจะต้องแบบว่า แบบยังไงประมาณเนี้ยคือพอมาฟังเพลงเมื่อก่อนเราคือเราติดตรงนี้มากแล้วก็จนวันเนี้ยเราก็ใช้นะแต่ว่ายอมรับว่าอาจจะไม่ได้ทำเยอะเท่าเดิม
รักยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้
เนี่ยแพ้ก็เป็นแพ้แบบแบบมันแพ้ธรรมดาไม่ได้มันแพ้ เดี๋ยวเราไปต่อด้วยเพลง กอดสุดท้ายเลยดีกว่า เพลงนี้ No Worries เพลงนี้ทำเองนะคะ ปล่อยเองนะคะ แล้วก็อยู่ในช่องของตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะฟังกันยาวๆหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่า มา มันก็ออกเป็นอีกแบบหนึ่งเวลา ad-lib อะอยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่อย่างที่บอกมันไม่มีไม่มีผิดไม่มีถูก อาจจะเป็นโน้ตเดียวกันแต่เราแบบว่าสลับ way ก็ได้เหมือนเมื่อกี้ไปตาม groove ก็พอนะคะทุกคน เฮ้ยอยากปล่อยเพลงแบบนี้อีกอะค่ายทำให้ได้ไหม <laughs> ชอบเพลง อาร์ แอนด์ บี อ่ะ
กอดฉันได้ไหม เธอ กอดฉันให้นานเท่าที่เธอ
มา Inner ต้องมา inner ต้องมานะคะ เพลงนี้ต้องแบบว่า กอดฉันได้ไหม กอดฉันได้ไหม เธอ กอดฉันให้นานเท่าที่เธอ จะทำไว้ เขากอดฉันได้ไหมเธอมันจะมีแบบว่า กอดฉันได้ไหม เธอ คำว่าไหมมันจะแบบว่าไม่เธอ จะต้องมีสั่นนิดนึง จะต้องมี vibrato นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มันดูแบบว่ามี ลูกเล่นมีสไตล์ขึ้นอะไรประมาณนี้ กอดฉันให้นานเท่าที่เธอ เธอ มันก็จะมีความแบบว่า inner ของเราอะ you know what I mean แบบว่าขอกอดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันกอดสุดท้ายแล้วจริงๆเลย you know <laughs> ถ้าสมมติว่าฟังบ่อยๆอะมันจะเข้าใจ beat มากกว่า ส่วนมากเวลาร้องมันจะไม่ตรงโน้ตทุกคน get feel ป่ะเหมือนแบบว่า เพลงอาจจะไปแล้วแต่ว่าเราจะยื้อโน้ตนี้ไว้แล้วก็ค่อยไปต่ออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ เดี๋ยวเรามาเข้าเวิร์กช็อปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ข้อแรกเลยนะคะ inner ต้องมา อารมณ์มันต้องแบบได้นะคะ feeling ต้องมา กอดฉันได้ไหม เธอ กอดฉันให้นานเท่าที่เธอ จะทำไว้ ต้องประมาณนี้นะคะ ต้องบอกว่ามี inner ต้อง in in นะคะทุกคน ข้อที่สองนะคะ เราจะต้อง ปล่อยวางบ้าง สบายสบายบ้าง คือมันแล้วแต่เพลงจริงอะอย่างเช่น อย่างเช่น ฉันเป็นคนผมว่าความรัก มันจะเป็นแรงกระตุ้นใจ คือเพลงนี้ก็คือแบบปล่อยตาม flow เหมือนแบบว่า ตามเพลงเลยตาม feeling ตัวเองแบบว่าสบายสบายอย่างงี้ อ่ะข้อที่สามนะคะ ต้องเก็บทุกเม็ด ถ้าจะลงต่ำต้องลงต่ำ ถ้าจะขึ้นสูงต้องขึ้นสูงให้ได้นะคะ The show must go on นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาลองเก็บทุกเม็ดกันดูกับเพลงก่อนสุดท้ายนะคะ นี่คือคำลา จากเธอใช่ไหม ที่พูดออกมา ว่าจะเสียใจ และจะต้องไป ก็เตรียมใจไว้บ้างอยู่เหมือนกัน คือมันจะถึงก็ต้องถึงอะไรประมาณนี้ The show must go on นะคะ ลูกเอื้อนก็จะเยอะหน่อย เพราะว่าชอบอะไรประมาณนี้ ใครที่สงสัยว่าคำนี้หวายร้องยังไง วันนี้ได้มาโชว์ให้ดูแล้วนะจ๊ะ หวังว่าทุกคนคงจะ happy นะคะ ยังไงถ้าทุกคนอยากเห็นคอนเทนต์แบบนี้อีกหรือว่าเอออยากจะดูอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ down below ได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe ด้วย bye.